แสบตาโว้ย สภาพที่เพิ่งตื่น ว้าว สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Vlog One Day ของผม นะครับผม สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Vlog One Day ไม่ วันนี้ก็อยู่กับผมสำหรับงานถ่าย Vlog One Day เพื่อส่งครูในวันที่ วันพุธที่ 12 เดือนอะไรวะ พฤศจิกายน ยนหรือคมวะ ยนนั่นแหละถูกแล้ว ก็วันนี้ก็มาถ่าย Vlog One Day นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ถ่าย Vlog One Day นะครับ ก็เดี๋ยว ขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใส่ชุดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับผมไปแล้วเจอกัน 1 2 3 อาฮ่าฮันแน่ ก็ดีดนิ้วเสร็จก็ อยู่สภาพนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้ใส่ชุดพละนะ เพราะว่ามีเรียนพละก็เลยต้องใส่ชุดพละนะคงจะไม่มีเรียนอย่างอื่นนั่นแหละ ตอนเช้าสมองมันตื้อๆอ่ะคิดอะไรไม่ออกเลย ตอนเช้าคือ ถ้าพูดน้อยหน่อยก็คือคิดอะไรไม่ออกอยากให้คลิป อยากให้ vlog นี้มันสนุกนั่นแหละแต่ว่าคิดอะไรไม่ออกนะก็ช่วงวันกลางวันอาจจะหนุกก็ได้ช่วงเวลาตอนแบบหลังเลิกเรียนเนี่ย มีอะไรให้ทำนะ เราจะไปเดิน งานกาชาดกันนะครับมีคอนเทนต์ให้ทำเนาะสำหรับผมเองนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเริ่มอัดกันหรือยังนะแต่ผมอัดวันนี้ครูสั่งเมื่อวานอัดวันนี้แม่มเลยวันพฤหัสที่30 30ก็เดี๋ยวไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินครับโอเคเจอกัน let's go
แฮมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับการพากย์อย่างสนุกสนานกันแล้วนะครับ ก็สำหรับข้าวเช้าผมในวันนี้ก็จะเป็นอะไรนะวอฟเฟิลไส้สังขยาเห็นกันไหมเอ่ยเห็นกันไหมไม่เห็นก็ต้องเห็นแล้วแหละถ้าโชว์ให้กล้องขนาดนี้นะก็ตอนนี้กำลังแกะด้วยสีหน้าที่แบบจริงจังอยู่นะก็สีหน้าในตอนนี้คือจริงจังมากเลยนะโอ้เป็นสีหน้าที่แบบ กูจริงจังหรือกูง่วงนอนวะเนี่ย เอ้ยแกะได้แล้วแกะได้ตอนไหนวะจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหน่ากินมากแล้วกูงวับเข้าไป ยโอ้โหแบบสีหน้าแบบ โคตรอร่อยเหลือล้ำแบบไม่เหมือนใครอ่ะแบบรสชาติแบบก็สังขยาทั่วไปมันจะมีอะไรวะ ก็งาบเข้าไปอีกคำหนึ่งแล้วก็ยำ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 นะครับ โอเคนะครับก็ กำลังเคี้ยวแบบอร่อยเพลิดเพลินสนุกสนาน ก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นพร้อมกับซดน้ำเปล่าน่ะเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าน่ะแก้วส้มเนี่ย แล้วก็งับเข้าไปอีกคำหนึ่ง จุนเดาเบาเหย่อร่อยจัดโอ้โห ก็เคี้ยวแบบเคี้ยวแล้วมองหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันต้องแบบ ต้องมองนิดนึง แล้วปากก็เคี้ยวหมุมหยำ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 ไปเรื่อยๆนั่นแหละ <laughs> ภาคเองตลกตัวเองวะ ขัดจมูกนิดนึงแล้วก็เตรียมกัดคำต่อไปเตรียมโอ้โหกำลังแบบเต็มปากเต็มคำ แล้วตอนนี้ยังไงจังหวะนี้แล้วก็งาบเข้าไปคำนึง แต่รอบนี้งาบชิ้นเล็กจังวะทำไมงาบชิ้นเล็กวะไม่รู้เหมือนกันแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็ขอตัวกินก่อนแล้วกันครับก็เอาไว้เจอกันตอนไปโรงเรียนเลยนะผมโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
ไหนวะไอ้เหี้ย
2 ทีอะ
รอดแรงมากโกงมาก
เนี่ยกูได้บัตรอัพดาวได้เฮีย คาราโนเชสเหรอ
ใช่ครับ คือถ้าไอ้เหี้ยนั่นเป็นตัวแบบหนึ่งแบบร่างแรกใช่ไหมการตีตาย
เฮ้ยพี่โอเปิดวันแรกผมได้งานเลยเนี่ย
การตีตาย ได้ไงเลยอ่ะ
ใช่
ถ่ายคลิป
ใช่
โอ้ยสุดจริง ถ่ายคลิปบล็อกอ่ะพี่ก้าว
ใช่ทำทั้งห้องด้วย
ทั้งห้องอ่ะแล้วทำไมไม่เห็นพี่หนูทำอะไรอ่ะ
งานเดียว ไม่ไงพี่หนูเขาแบบรอทำพรุ่งนี้ไง
นั่งเล่นเกมอยู่ไหนเฮียไม่ได้รอทำเฮียขี้เกียจไอ้เฮีย
ตอนนี้ก็เข้าแถวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เย่
อะไรก็หันหน้ามา
เย่ คาบที่หนึ่งคณิตศาสตร์ chapter 1 square and ที่อะไรวะเนี่ย sequence เหรอ
และบัดนี้ก็จะเป็นการงัดข้อกันระหว่างเด็กห้อง 3 กับเด็กห้อง 8 ครับ ตอนนี้ไปดูกันว่าใครจะชนะใน 3 2 1โอ้เด็กห้อง 3 ชนะแล้ว เย่เย่ อ๋อแล้วก็คลิปตอนกินข้าวผมมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เลยมานั่งพากอย่างนี้เปล่าๆนี่แหละ คือจะบอกให้ว่าตอนเที่ยงกินอะไรผมกินชาบูเสียบไม้สั่งเส้นไป4ก้อนไข่ลวก1ฟอง มีแค่แหละ
มันกำลังจะซียูเกแล้ว เฮีย
เอา เอา เอา
ไหนมึงบอกจะไปกับพวกกูไงเบนซ์
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
ไหนมึงบอกจะไปกับพวกกูไง
เอา เอา
กันนุยกันนุยกันนุย
ก็ในตอนนี้เรากำลังจะไปเดินตลาดกาชาดหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่กาชาด
ไอ้ป้องยาเดี๋ยวกู
ขนาดไอ้เบนซ์
จับ
โอ้ ไอ้เบนซ์มันหนีพร้อมมาเลยนะเว้ย
ถือกล้องถือกล้องถือกล้องเอ้ย
ไอ้ป้องไอ้เหี้ยแอมไปแล้ว
ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง
ถือทำไม
ถือให้หนูไอ้ก้าว
แอมกลับบ้านไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้ควายกูว่าแล้วแม่งหลอกเรามาเดินไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้
ไม่แล้วกูดื้อทำไมเนี่ย
ถือให้มันไงมันจะทำคลิป
โอ้ยสัตว์
ถ่ายหน้ามันด้วยมึงดูถ่ายหน้ามันด้วย
กูไม่เห็นในกล้องมันเลย
เห็นดิควาย
อ่ะ
กูไม่เห็นเลยเพื่อน
เย้ ก็สำหรับตอนนี้ก็จะมีแต่การเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ตอนนี้เวลาตลาดมันยังเปิดไม่เสร็จเพราะว่ามันยังเพิ่งบ่าย 3:30ไง ซึ่งพวกผมนัดกันว่าจะมาใหม่ในวันอื่นซึ่งตลาดเนี่ยอาจจะเปิดเสร็จในประมาณ 4-5 โมงเย็นในวันอื่นครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงคือไอ้เบนซ์เนี่ยมันมาได้เพราะว่ามันคุยกับแฟนไปเรียบร้อยแล้วมันก็เลยมาได้นะฮะผมแค่ติดเอาไว้แบบปั่นๆเฉยๆไงให้คนแบบไปคิดเล่นๆเฉยๆว่าเอ้ยมันทิ้งเพื่อนเหรอวะมันทิ้งเพื่อนเหรอวะจริงๆคือมันมาได้ ก็เดินเล่นหาของกินไปนะครับก็จะมี เครื่องเล่นให้เล่นด้วยนะผมเดินไปเจอมาก็จะอยู่ในข้างในวัดจีนนะครับก็ ตอนนี้ยังเดินไม่ถึงหรอกแต่ก็เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ก็จะมีพวกไวกิ้งบ้านลมพวกนี้แล้วก็ม้าหมุนรถไฟเหาะพวกนี้นะครับก็พวกผมกะว่าอาจจะมาเล่นกันในวันหลังนะก็ในวันนี้ขอบ่ายไว้ก่อนเพราะว่าตังค์ไม่มีนะครับโอเคแล้วเขาก็ยังไม่เปิดด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปดูตอนซื้อของกินกลับบ้านกันดีกว่านะครับ Let's go ไปกัน
เร็วๆไปไปไป
ให้ก้าวเดินนำเลยให้ก้าวเดินนำ
ไอ้ก้าวกูว่ามึงต้องไปพากเอาแล้วแหละ
เสียเพลงมันเข้า
เขาบ่ถึงรสนิยมต่างกันเหลือเกิน
เอากุ้งหนึ่งกล่องครับ
นี่ ให้มันเอาเอฟเฟกต์คิดเงินไปใส่อะจิกกิ้งอะ เป็นไงบ้างครับผัดไทย
ไม่ได้กินกูไม่ได้กิน ไม่ได้ซื้อ
ก็ในตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านครับก็วิวในตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะเป็นวิวตอนแบบ ช่วงแบบเลิกเรียนแบบช่วงนี้น่าจะประมาณถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ4 โมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอ เปิดคอมนะครับก็ นี่แหละครับชีวิตผม แต่ว่าครูบอกว่าจะเอาถึง นอนเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ เวลา 4:06 น.เพิ่งกลับบ้าน โอ้ แหลมอ่ะ อันนี้ผมมีแผนว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ครูบอกว่าจะเมื่อวานครูบอกว่าจะได้ถ่าย vlog ก็เลย เก็บมาไว้ทำวันนี้แล้วกันก็คือ ผมกลับบ้าน ผมกลับบ้านก็ เปิดคอม แล้วสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือ ดูอนิเมะครับ ผู้กล้าไร้อาชีพตอนที่6กดเข้าไปเลยอันนี้คือเรื่องที่ผมกลายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปดู ก่อนครับวันนี้อะไรวะเนี่ยวันแล้วอัปเดตวันแล้วอัปเดต ก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเย็นของผมนะครับก็จะเป็นข้าวผัดแล้วก็ กุ้งดองที่ซื้อมาเมื่อตอนเย็นนะผมก็จะกินข้าวประมาณ1กล่องเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกินเรื่อยๆก็ ผมก็ชอบกินนั่นแหละเมื่อกี้โทรศัพท์มันเงยหน้าไม่ใช่แล้วโทรศัพท์ตกก็ นั่งตักข้าวนั่งกินกินกินซดน้ำกินก็ <laughs> จะมีอยู่ประมาณนี้แหละผมก็จะกินไปเรื่อยๆนั่นแหละก็แดกหมดกล่องนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรแล้ว คือเอาจริงคือไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านะครับก็นั่งกินข้าวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ กูไม่พูดเป็นแต่คำเดิมหรือไงวะเฮ้ย
โอเคก็ นะตอนนี้ข้างนอกก็มืดเรียบร้อยแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว มืดเรียบร้อยแล้วก็คือวันนี้ vlog 1วันของผมก็ทำการจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคก็ขอขอบคุณ คุณครูที่รับชมและให้คะแนนกับ vlog ในคลิปนี้นะครับก็ จะได้คะแนนเยอะไหมวะ ไม่รู้ โอเคก็ ขอบคุณสำหรับคะแนนล่วงหน้านะครับหวังว่าจะได้คะแนน ไม่เต็มก็เกือบเต็มผมหวังแค่แหละ โอเคครับไว้เจอกันครั้งหน้าผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ จากนายสุพนัทเชวพ้องหวังว่าจะได้คะแนนเต็มนะครับม.5/3 นะครับ จริงๆมันควรพูดตั้งแต่ต้นคลิปหรือเปล่าวะ ทำไมมาพูดเราท้ายคลิปวะ นั่นแหละไปละเจอกัน เย่
เพื่อนมึงมากี่คนเรียกมาให้ไว กูจะโวตไปสั่งแพ้คนมึงก็ยังทนไอ้ก้าวอะไรอีกเปล่า
คิดไม่ออกแล้วในหัว
ไอ้เหี้ยไม่ฟังเพลงไอ้เก้า ไอ้เหี้ย ทำไมมารูนแค่นี้ทำไมมารูนแค่นี้ อะไรวะโอ้ย ใช่เหรอ มีทั้งหมดหมดแล้ว มาแล้ว เจอแล้ว ดู รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสน
ใจแล้วเอ่ย
ยิ่งดูรวม
พอดู
รวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเตือนฉันพูดจริงจริง
ใจไอ้เหี้ยต้องอย่าแพ้ของใครวะ ต้องอย่าแพ้ของใคร ไอ้เหี้ยต้องอย่าแพ้ใครก็ได้แอบ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ไปด้วยกันไหม ไป เรา
มือขาด
ถ้าไม่มีเธอแล้วใครจะรอ
ลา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  ลาลา ไปด้วยกัน